อ่ะ เช้านี้กะเพราหมูสับครับ เล่นอยู่อ่ะ
ใส่หมดเลยเหรอ
เอาหมูสับแบบว่าไม่ต้องใส่น้ำมันครับ รวน รวนให้แห้ง ให้น้ำมันในหมูสับออกมา รวนหมูได้ที่แล้ว พริกทำไว้แล้ว นี่ นี่ แดงแป๊ดเลย ใส่ลงไป น้ำครกใส่หน่อย เผ็ดอยู่ในครกเนี่ย รวนต่อให้แห้ง ให้หอม รวนแห้งๆ เลยครับ แห้งแล้ว ใส่กะเพราลงเลย นี่เลย กะเพราลงเลยครับ มีหน่อไม้ดองด้วยนะครับ เนี่ย หน่อไม้ดอง อร่อยมาก ผัดแห้งๆ เราทำเหมือนผัด ผัดเหมือนผัดของป่าครับ ผัดให้แห้งๆ ครับ แห้ง หอม สวยงามมาก กะเพราผัดน้ำแห้งๆ ครับ น้ำมันไม่ต้องนะ หมูสับมันก็มันอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟเลย โอเค นะครับ กะเพราหมูสับแห้งๆ ครับ เราทำเหมือนผัดอาหารป่านะครับ ผัดแห้งๆ ใส่หน่อไม้ดอง กินแบบบ้านๆ ครับ ไป เสิร์ฟเลย